เห็ดกอใหญ่จ้ะพี่น้อง กอแดงใหญ่จ้ะ อุ๊ย สองจุ่มจ้ะ เอาพี่น้อง โอ้ เห็ดไข่ใหญ่จ้ะ ขาก็บักใหญ่พอ
อื้อหือ ขาไหม
ไข่จ้ะ จุ
หมู่เดียว
แม่นจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะจ้ะ เห็ดตาแลใหญ่จ้ะ ดูบักใหญ่ปานนี้นะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอลเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้า มาจ้า มาเบิ่งนำกันเนาะจ้า แอลพ้อแล้ว เห็ดผึ้งขมเนาะจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ หากันต่อนะจ้า พ้อเห็ดผึ้งขมอีกแล้วจ้ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง บ่ถืกฝนเนาะจ้ะ คันถืกฝนก็คือสิหาอยู่จ้ะ ละโงกจ้ะพี่น้อง บานเนาะจ้ะ บานก็แกงได้อยู่จ้ะ เอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เห็ดหายากนะจ้า เอาไว้เลยจ้ะเนาะ นี่ดอกเดียวจ้ะ บานงามจ้า เห็ดผึ้งจ้ะนี่ เห็ดผึ้ง ละโงกจ้ะ เป็นไข่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าออกห่างเนาะจ้ะ ย่างไกลสิพ้อเนาะจ้ะ บ่เป็นหมู่ เห็ดกอน้อยนวลจ้ะ แกงกินได้เนาะจ้ะพี่น้อง ดอกบางๆ จ้ะ จ้ะ <laughs> ผึ้งจ้ะพี่น้อง ผึ้งขมจ้ะพี่น้อง ห่างๆ จ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้ะพี่น้อง กอแดงใหญ่จ้ะ สองจุ่มจ้ะ งามคัก จ้ะ ป๊าด พี่น้อง ขาโกเพกจ้ะ จ้ะ จะเบิ่งพี่น้อง ตอนแรกอะไรนี่นะจ้ะ ตอนแรกบ่ได้ถ่ายจ้ะ นี่มาเห็นจุ่มใหญ่ๆ นี่จ้ะพี่น้อง งามคัก ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ้า เห็ดผึ้งสาดจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะจ้ะ จุ่มบักใหญ่จ้ะ ไข่เขียวจ้ะพี่น้อง ไข่จ้ะ จุ่มบักใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นจีอยู่ ตูมน้อย ตูมน้อยนะ บ่ ตรงลุ่มนี่
น้อยโพด ปกไว้นี่น่ะ
นั่นล่ะ โอ้ เน่าเลย คนเหยียบมัน
บ่ได้ ขึ้นบ่ได้ สาม
หมู่เดียว
แม่นจ้ะ โอ้ เห็ดไข่ใหญ่จ้ะ ขาก็บักใหญ่พอ
อื้อหือ ขาไหม
เห็ดตาแลใหญ่จ้ะ ดูบักใหญ่ปานนี้นะ
นี่จะดอกไง
งามคัก งามคัก ดอกใหญ่ดอกหนาจ้ะพี่น้อง
ดอกมันใหญ่ เราเตียดให้กระเต็มกระตาแล้วเนาะ
แม่น
ดอกใหญ่หลาย
กินได้บ่ล่ะ
เฒ่าไป
ไตมันจะนั่งเลย
มันบ่ต้องเอา มันเฒ่าแล้ว ล้างยาก
เปื่อยเอา เลือกเอาแต่ดอกแข็งๆ จ้ะพี่น้อง เสียสิฮอดบ้านเฮาเนาะจ้ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
นั่งจ้ะ
นี่บ่เข้าไปแล้ว ได้ปะ เออ อ่อนอยู่
โอ้ย เน่าแล้วนะ
หล่นไป ไปแล้ว เลขดอก สาม
สี่ห้า
โอเค
จุ่มเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง มาสรุปผลงานจ้าพี่น้อง เบิ่งผลงานก่อนเนาะจ้ะ เป็นเห็ดเครื่องเนาะจ้ะ แล้วก็เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดไข่เนาะจ้ะ
เอาจับเห็ดไข่เบิ่งด้วย ดอกมันใหญ่มาหั่น
ชื่อว่ามุนบ่
ไว้เฮิงสุด มันขารถใหญ่คัก
<laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ